มาแกะกล่องจุ่ม KFC แกะพร้อมกันหกกล่องดูสิว่ามันจะซ้ำไหม
พอแม็กรู้ว่า KFC เขาทำกล่องจุ่มออกมา บอกเลยว่าดีใจสุดๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ได้มา หก กล่อง พี่แม็กจะได้ครบทุกตัวหรือเปล่า
เป็นการแกะกล่องจุ่มที่บอกได้เลยว่าลุ้นในลุ้น <laughs> ดูสิว่ามันจะซ้ำไหมเปิดประเดิมกันที่ตัวแรกที่จุ่มได้ Baby Bucket โผล่ออกมาจากถัง bucket ไปเลยจ้า ปูพันในเวอร์ชันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย จุ่มที่สองที่เปิดออกมา โอ้ยโล่งใจไม่ซ้ำ Chick Racer แม่สายซิ่งสายใจก็มา ไก่ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟมาแล้วแซนเดอร์พร้อมส่งไก่ไปให้ทุกที่มาใน feel นักแข่งไปเลยจ้ะกล่องที่สามสามอารมณ์เสียต่อกันกับกล่องที่สี่กันดีกว่า ที่ได้มาคือคูคูซันเดอร์สูทสีขาวๆไม่ใส่แล้วจังหวะนี้ ขอเป็นชุดไก่กุ๊กๆก็แล้วกัน เข้าใจใส่มาหลายปี มากันต่อกับกล่องที่ห้ากันดีกว่าชาวริมแอนชิลชิลตามชื่อเนาะมาในชุดชิลๆนอนอู้งานอยู่บนกุ้งโดนัทด้วยมาต่อกล่องที่หกกล่องสุดท้าย จัดเต็มทั้งทีไม่สีให้เลยอารมณ์เสียแซบเดวิลตัวนี้บอกเลยว่าหล่อเท่เรทท่อแบบสุดๆในลุคเดวิลกอดไก่วิงแซบไปเลย และนี่คือกล่องจุ่ม KFC โอ้ยทุกคนเรียกบอกเลยว่าน่ารักมาก แกะหกกล่องสรุปซ้ำหนึ่งตัว ใครดูและชอบก็ไปหาจุ่มกันได้นะ